บันทึกไทยเบฟหน้านี้ร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เรามีป่า
ก็จะมีน้ำ
ชุมชนก็จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีกาญจนบุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด มูลนิธิสืบนาคเสถียร พร้อมด้วยพันธมิตรหลายภาคส่วน จัดกิจกรรม ปลูกป่า สร้างฝาย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บ้านนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ดีใจครับที่ทางชุมชนเนี่ยยังรักษาป่าตรงนี้ไว้เพราะว่ารอบๆนี้เป็นไร่ข้าวโพดหมดแล้วก็ยังเหลือตรงในนาสวนเนี่ยก็เหลือตรงสมแกนี่แหละที่ที่ยังเป็นป่าที่เป็นเหมือนคลังอาหารของชุมชนอยู่
ปลูกฝังแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน เชื่อมโยงไปยังชุมชน เพื่อให้เกิดสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ สร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า โดยร่วมกันปลูกป่าทดแทน บริเวณป่าชุมชนสมะแก่ พร้อมนำวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น มาเชื่อมโยงสู่การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยหวังผลในการขยายเครือข่ายไปในวงกว้าง ต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน
ประชารัฐรักษามัคคีจังหวัดกาญจนบุรี เราเลือกพื้นที่ตำบลนาสวน ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำเป็นพื้นที่นำร่องร่วมกับไทยเบฟและก็ภาคีอื่นๆในการที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ ฉะนั้นที่นี่จะเป็นชุมชนต้นแบบที่มีชีวิตตามศาสตร์พระราชาที่เราชอบพูดก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ไทยเบฟร่วมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน
มาร่วมกันคนละไม้คนละมือให้ชุมชนอยู่ได้อย่างยั่งยืน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน